ที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี่คือไม้ฮวงหัวลี่นะครับอายุ 4 ปีท่านผู้ชมที่เราทำวันนี้ก็คือตัดให้เกษตรกรทั้งประเทศไทยได้เห็นชัดๆนะฮะว่ามันเข้าแก่นไหมนะครับแก่นไม้ลายมันสวยหรือเปล่านะแล้วที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้คือเก้าอี้ไม้ฮวงหัวลี่นะครับที่คุณแชมป์บอกแล้วนะครับถ้าอยู่ในประเทศจีนนี่ตัวนี้ 500,000 บาทนะครับทำมาจากไม้อะไรทำมาจากไม้ฮวงหัวลี่นะครับเขาเรียกว่าปรากฏการณ์ใหม่นะครับของเกษตรกรผู้ปลูกไม้ในประเทศไทยนะจากนี้ต่อไปเราจะปลูกไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนท่านผู้ชมนี่ในประเทศไทยนะครับเราอยู่ที่บ้านเปงจานนะครับตำบลมันต้อนอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายอันนี้เป็นแปลงปลูกนะครับของบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ท่านผู้ชมเป็นแปลงปลูกของผมเองนะครับของที่นี่เองเราปลูกมาเนี่ย4 ปีท่านผู้ชม4 ปีอ้าวอยากให้เห็นชัดๆอันนี้4 ปีนะ ต้นที่ล้มไม่เห็นชัดๆเลยเนี่ย อันนี้พอเวลาแห้งมาแล้วสีจะเป็นแบบนี้อันนี้ไม้10 ปีนะแต่ว่าตัวเนี้ยไม้อายุ4 ปีท่านผู้ชมดูลาย สวยไหมครับ นี่แหละที่มันแพงมันแพงเพราะลายไม้มันสวยแบบนี้ท่านได้เห็นชัดๆวันนี้ก็คือสดๆอยากให้เห็นนะต้นเนี่ยเป็นๆเลยเนี่ยครับเราตัดลงเมื่อกี้เลย ใบเขียวๆเลยท่านผู้ชม ดูนะครับนี่เลย เนี่ยใบเขียวๆต้นเขียวๆจริงๆเลยเนี่ยแบบนี้เลย ก็หลายๆท่านนะครับที่กำลังติดตามดูอยู่นะว่า สงสัยว่าไอ้ไม้4 ปีมันจะเข้าแก่นไหมนะครับสวยงามไหมท่านผู้ชมดูนะนี่ ลายในประเทศไทยนี่บอกเลยนะว่า พ่อค้าไม้ในประเทศจีนมาดูแล้วนะครับพ่อค้าไม้ในเวียดนามมาดูแล้วไม้ของเราเนี่ยลายไม้สวยไม่ได้แพ้ในจีนในเวียดนามนะครับสวยกว่าด้วยซ้ำนะฮะอันนี้คือเถ้าแก่เจืองนะครับที่ได้มาดูไม้ว่าไม้ของไทยนี่มีคุณภาพหรือเปล่าตอนนี้เรากำลังดำเนินการส่งออกนะครับถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะฮะ แล้ววันนี้ก็อยากจะฝากถึงเกษตรกรทางบ้านนะครับทุกๆคนว่า ไม้เศรษฐกิจตัวนี้เราทำได้จริงนะครับแล้วก็สายพันธุ์ของหงมู่เนี่ยเข้าแก่นจริงท่านผู้ชมอันนี้คือกิ่งไม้นะครับกิ่งที่อยู่ด้านบน เขาเข้าแก่นแบบนี้ท่านผู้ชมเข้าแก่นแบบนี้เลยอันนี้เป็นสายพันธุ์ของหงมู่นะ เราคัดสายพันธุ์มาอย่างดีรับประกันเข้าแก่นทุกภูมิภาคของประเทศไทยนะครับ เราส่งเสริมเกษตรกรปลูกเนี่ยมา 6-7 ปีท่านผู้ชม 6-7 ปีผ่านมาแล้วท่านผู้ชมนะครับท่านใดที่ปลูกส่วนใหญ่ก็จะปลูกกันอายุประมาณสัก 4-5 ปีประมาณ 5 ปีนี่เยอะเลยท่านผู้ชม เยอะเลยนะครับอันนี้เป็นเอกสารฉบับใหม่ล่าสุดนะครับหลังจากที่เราปลูกนะครับต้นขนาดนี้มีใบรับรองนะครับจะต้องขึ้นทะเบียนก่อนนะถ้าไม่ขึ้นทะเบียนส่งออกไม่ได้นะครับอันนี้เราขึ้นทะเบียนเสร็จเรียบร้อยท่านผู้ชมครับดูนี่ แก่นไม้ขนาดนี้เอาจริงๆแล้วในประเทศจีนเขาขายกันแล้วนะครับแสดงว่าไม้4 ปีนี่มันเริ่มขายได้เลยด้วยซ้ำนะครับแต่มูลค่าเพิ่มมันยังไม่สูงมากนะถ้าจะให้สูงจริงๆก็คือ10 ปีขุดขายได้จริง ท่านใดสนใจติดต่อมานะครับในเพจของเราก็ได้กดค้นหานะครับคำว่าไม้ฮวงหัวลี่นะครับกดค้นหาคำว่าไม้ฮวงหัวลี่เลยบริษัทหงมู่ไทยแลนด์เท่านั้นนะครับที่ถูกต้องตามกฎหมายอันนี้เป็นหนังสือจากกรมป่าไม้นะครับกรมป่าไม้61ถนนพหลโยธินเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครนะครับเรื่องขอชี้แจงข้อมูลเกี่ยวกับ พืชอนุรักษ์ประเภทไม้ต้นนะฮะก็คือเราได้สอบถามนะครับเรียนประธานบริษัท ประธานกรรมการบริหารนะครับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์คือผมนะครับผมเนี่ยเป็นคนทำหนังสือส่งไปยังกรมป่าไม้นะครับว่าให้สอบถามว่าไอ้ไม้ดันเบอร์เกียที่เขาบอกว่าหลายๆคนนะครับเคยแย้งมาบอกว่าไม้สกุลพยุงทุกต้นส่งออกไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นพยุงอะไรก็ส่งออกไม่ได้ผมเลยถามกรมป่าไม้ตรงๆนะครับว่าไม้สกุลดันเบอร์เกียเนี่ยสกุลพยุงเนี่ยมันมีพยุงต่างประเทศพยุงไทยนะครับ เข้าใจว่าพยุงไทยมันติดมติครม. 2551ส่งออกไม่ได้แต่ตัวนี้คือพยุงสายพันธุ์จากจีนและจากเวียดนามแล้วขออนุญาตถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรทุกอย่างแล้วถามว่าเกี่ยวข้องกับกรมป่าไม้ไหมมันจะต้องส่งออกไม่ได้ไหมปรากฏว่า นะครับคำตอบมาคือกรมป่าไม้ได้พิจารณาแล้วชนิดพันธุ์ไม้ดันเบอร์เกียออโดลิเฟอร่าแล้วก็ดันเบอร์เกียทอนคิเนซิสคือพยุงไหหลำแล้วก็พยุงเวียดนามเนี่ยเป็นไม้นำเข้ามาจากต่างประเทศไม่ได้เป็นไม้หวงห้ามชัดๆนะครับไม่ได้เป็นไม้หวงห้ามตามพระราชบัญญัติป่าไม้ โดยเฉพาะไม้ที่ปลูกในที่ดินเอกสารสิทธิ์ตรงนี้เป็นโฉนดมันจะผิดได้ยังไงนะครับมันถูกต้องอยู่แล้วแน่นอน 100% เพราะมันขึ้นทะเบียนนะครับแล้วมันนำเข้ามาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย นะหลายๆท่านที่บอกที่มาแย้งนะครับว่า อันนั้นนู่นนี่นั่นป่าไม้ไม่ส่งออกที่จริงกรมป่าไม้ก็ชี้แจงมาแล้วเนี่ยว่า ไม่ได้เป็นไม้หวงห้ามนะครับในพื้นที่ที่รับรองจากรัฐก็โฉนดนั่นแหละนะครับ ตามมาตรา 7 พระราชบัญญัติป่าไม้พุทธศักราช 2484 แก้ไขเพิ่มเติม 62 นะฮะ ไม่มีกฎหมายหรือระเบียบที่เกี่ยวข้องกับการกำกับดูแลในขั้นตอนการปลูกการตัดการขนย้ายและการจำหน่าย กรมป่าไม้ไม่ได้เกี่ยวนะครับชัดไหมชัดเจนนะครับกรมป่าไม้ไม่ได้เกี่ยว แต่ในส่วนของการแปรรูปไม้ยังเกี่ยวข้องกับกรมป่าไม้ท่านจะแปรรูปหรือเปล่าจะทำเป็นเก้าอี้เปล่าถ้าจะทำเป็นเก้าอี้ก็ไปขออนุญาตกรมป่าไม้นะครับถ้าไม่ได้ทำเป็นเก้าอี้แล้วแต่นะครับจะปลูกจะตัดจะขนย้าย ทั้งนี้ในกรณีที่ต้องการรับรองไม้เพื่อประโยชน์ที่ระบุแหล่งที่มาสามารถ รับรองได้ด้วยตนเอง ท่านผู้ชมครับ หรือแจ้งหน่วยงานในท้องที่ของกรมป่าไม้เราก็ได้แจ้งไปเหมือนกันนะฮะขอบคุณด้วยสำนักเศรษฐกิจกรมป่าไม้กำลังดำเนินการให้เราอยู่นะครับแล้วสำนักเศรษฐกิจกรมป่าไม้ก็ส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบแล้วด้วยนะครับไม้ชุดนี้นะไม้ที่ขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรเพราะกรมวิชาการเกษตรนี่ก็คือหน่วยงานหนึ่งของรัฐเช่นเดียวกับกรมป่าไม้เช่นเดียวกันก็ต้องแบ่งกันนะครับว่ามันคุณจะอนุรักษ์หรือคุณจะส่งเสริมให้เป็นเศรษฐกิจถ้าจะส่งเสริมให้เป็นเศรษฐกิจจริงจังหน่อยนะครับให้เกษตรกรเขาส่งลืมตาอ้าปากได้ นะครับไม้ชนิดนี้มันไม่ได้มาเอาจากป่าในประเทศไทยอยู่แล้วทุกคนก็รู้ไม้พยุงไหหลำพยุงเวียดนามมันไม่เคยมีในป่าเมืองไทยมันจะไปลักลอบตัดเมื่อไหร่เนี่ยชัดเจนนะกรมป่าไม้ก็ชี้แจงมาแล้วว่าไม่ได้เกี่ยวกับกรมป่าไม้นะครับ